เรื่องตลกเพิ่งเคยเห็น สองผัวเมียเพิ่งรับคนใช้มาใหม่ ฝ่ายเมียยินดีเป็นพิเศษเพราะคนใช้นางนี้หน้าตาไม่สะสวยเทียบกับเธอไม่ติด อายุก็รุ่นราวคราวเดียวกัน แต่แม่คนใช้นั่นยังดูหน้าแก่กว่าเธอเสียอีก วันหนึ่งแม่คนใช้ขี้เหร่ ทำทะเล่อทะล่า ทำผ้าถุงหลุดต่อหน้าคุณนายคนสวย กางเกงในก็ไม่ได้ใส่ ปล่อยให้คุณนายมองเห็นว่าบริเวณอวัยวะเพศมีสิ่งผิดปกติ คืนนั้น คุณนายเล่าให้ผัวฟังอย่างตื่นเต้นว่า แม่คนใช้ไม่มีขนบริเวณที่รับเลย ราบเลี่ยนเตียนโล่ง ยังกับของเด็ก ฝ่ายผัวไม่เชื่อ ว่าจะมีผู้หญิงใดๆคนไหนที่ผิดธรรมชาติอย่างนั้น เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ตอนบ่ายคุณแกล้งไปเล่นกอล์ฟ แล้วแอบกลับมาตอนหกโมงเย็น คอยแอบดูอยู่ตรงรอยแตกที่ฝาบ้านตรงโน้น ฉันจะหาทางหลอกให้แม่นั่นเปิดให้ดู คุณจะได้เชื่อสักทีว่าฉันพูดจริง พอถึงเวลานัดหมาย คุณนายก็เรียกคนใช้เข้ามาห้องที่วางแผนไว้ อธิบายให้คนใช้ฟังถึงสรีระร่างกายของมนุษย์ เธอถลกกระโปรงตัวเอง เปิดให้เห็นว่า ผู้ใหญ่จะต้องมีขนขึ้นที่ตรงนั้น เหมือนอย่างของเธอ เธอให้คนใช้เปิดฝาถุงดูบ้าง เปิดผ้าถุงดูบ้าง แล้วชี้ให้เห็นว่าของแม่คนใช้นั้นผิดผิดธรรมชาติ แม่คนใช้นั่งฟังด้วยความสนใจ ต่างเปรียบเทียบตรงนั้นตรงนี้ของกันและกัน เมื่อตรวจสอบดูว่าจะมีอะไรผิดปกติอีกบ้าง ค่ำนั้นผัวเดินซึมกลับเข้าบ้าน เมียจึงถามว่า คุณกลับมาแอบดูตามที่นัดไว้หรือเปล่า ผัวก็ตอบเสียงซึมๆว่ากลับ แล้วคุณเห็นหรือยังว่าแม่นั่นน่ะผิดธรรมชาติ เห็นแล้ว แต่ทำไมคุณต้องเปิดของคุณออกให้ดูด้วย เสียงผัวยังซึม เอ๊ะ ก็ของฉันน่ะ คุณไม่เคยเห็นหรือยังไง เสียงเมียชักขุ่น ของคุณน่ะ ผมเห็นมานานแล้ว แต่คุณพวกเพื่อนตีกอล์ฟของผมทั้งก๊วนสิ มันเพิ่งจะเคยเห็น ขอบคุณครับ